บัดนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านายธนภัทร พริษฐ์สิทธางกูร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปะรินิพพุโต คุเนหิ ทะระมาโน ทานิปารามิหิจติสติ ยาวะชีวัง อะหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคะโต ปูเชมิ รัตนัตตยังธัมมังจารามิโสตินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมาจยันตุเทวาชราธราวิสเมยขคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา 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 สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสัสสิรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตะสุสิรทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสัมโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยันยุตตคุณโยขวสัพพวัตตังอัสสุมิตยัมหิปิตเทวยาธาติทันเทเอกังวินาตทิตเรสมะสัมภะเวนะโลเกกถาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุตถสัทธังวินยูหิปันทิตชาเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปะระพานิยังเกสัญจิสุทธุวิหิตังคุณกายตายานาเมหิเยวชนะตายาสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนัสสิสุทธปัสสะทาทานังปุญญาติกานามาสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนังโมขะสรณังคตานังโปชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานัสสัจฉิกริยายุปนิสยทังสัมมากิเลสมะ ละโสธนาสิทธิยาจัสสะทุหิอัตถกุสเลหุปัสเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคามณียเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุนามัสสมานาปูเชมะจาปิสัสสตังสุปัสสนจิตตาตัทธานุปาริจริยาสัทธารตาจา ปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวโมเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติหุตุโยเจทามหัมมาวินายัมหิปมาณภูโตโรกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสยจะยายายังปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปาสาทกาโร แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมะ โยจักขุมาโมหะมะลาปกัตโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทันจะวินายกันจะตันเตยสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนโตธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมาคังเนยานิโกธัมมัทรัสสะทาลีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปะทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนโต สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโรกัสสะปาปูปะกิเลสเจตาสันโตสยังชันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิหิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมัสสิรทิทิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนโมการะอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัตถสะรัตนตยาสะสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสปิ นะโมการปะภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สาธุ